我が身真実となるはいつにぞ。
Ghost of Tsushima เข้มข้นจริงๆ เนื้อเรื่องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่า เข้มตลอดทางไม่มีแผ่ว อาจจะสั้นไปหน่อยสำหรับเนื้อเรื่อง ตอนนี้เล่น 10 ชั่วโมงกว่าๆจำไม่ได้ แต่ถ้าเทียบกับโยเทโยเทเล่นไป กว่าจะได้แพลทินัม80 ชั่วโมง อันนี้ถ้าเกิดเก็บถ้วยก็น่าจะ let's say ไม่เกิน 30 เก็บวันละนิดวันละหน่อยดูเฉลยดูตำแหน่งไม่น่าจะนาน มันดีครับ แต่พอดีปรับเป็น easy และขี้เกียจเหนื่อยขี้เกียจหัวร้อน ก็เลยปรับเป็น easy ดีกว่า เล่นมาได้กลางทาง ซึ่งเจอโคจิโร่ก็เลยปรับ โยเทมี มิยาโมโตะมุซาชินะครับ ซูชิมะมีโคจิโร่ดาบนกนางแอ่น อันนี้คือฉากจบหลังฆ่า หลัง คุณลุงมาบอกว่า ต้องให้ตระกูลจินซาไคล่มสลาย เพราะว่าเป็น นักรบปีศาจโชกุนประกาศจับฆ่าอะไรเงี้ย ต้องตัดต้องฆ่าให้ตาย สุดท้ายไว้ชีวิตเนาะ เราไว้ชีวิตเราไร้คุณธรรมแต่เราไม่ฆ่าคนในครอบครัว ตามที่พี่จินซาไคเขาว่าไว้ ก็สนุกดี ถ้า ไม่อยากตึงมากก็ปรับเป็น easy นะครับ ผมก็ยังได้ parry ยังได้เปลี่ยนดาบ ยังได้อะไรดี แต่ถ้า ระบบต่อสู้ ไอ้เจ้าตัวโยเทมันจะเปลี่ยนอาวุธมันจะชัดเจนกว่าว่า สู้กับอะไรใช้อาวุธอะไรชัดๆไปเลย อันนี้บางทีก็งงๆเหมือนกันว่า ดาบนี่สู้กับดาบ ดาบนี่สู้กับโล่ ดาบนี่สู้กับแบบวิชาดาบเนาะ ก็ยังอัพอะไรไม่ได้ครบเลย